มันขึ้นบอร์ดตลอดเลยตอนเนี้ยทุกเดือนนะ ตอนนี้ถึง15จุดกว่าตอนนี้ที่ขึ้นอยู่ที่เขต8นะ นี่ก็แปลงนี้ที่สุพรรณนี่ผมก็ ตัดไป2 ครั้งแล้วเนี่ย ปีนึงก็เกือบ30 ตัน
อืม
ที่ตัดไปแล้วต่อไร่
ต่อไร่
อืม
ก็ได้ดีนะตอนแรกผมก็ หลงก็หลุม แล้วก็พอควรก็ใส่อีกครั้งหนึ่งแต่ทีนี้ก็ไม่ได้ใส่อะไรแล้วฉีดแต่ปุ๋ยน้ำ ผมก็ใช้อยู่2 อย่างเนี้ย ตลอดมายันเดี๋ยวนี้ก็ ต้องใช้เนี่ย อีกวัน2 วันนี้ก็ต้องฉีดอีกเลยเนี่ย ก็เห็นมันได้ผลดีก็เลยใช้มาตลอด ไปประมาณใกล้ๆ100 ตันแล้วมั้ง ตอนนี้ที่ใช้ไปแล้วก็ต้องสั่งต่อไปอีกฝนลงก็ยิ่งต้องใช้เยอะใหญ่
อืม
ช่วงนี้มันยังกำลังเก็บเกี่ยวอยู่ก็ยังไม่เท่าไหร่ ก็คงต้องใช้ไปเรื่อยๆนี่เนี่ย
รับราชการมาตั้งแต่ 2506 แล้วก็ทำนามาตลอด จนถึงปัจจุบันก็ใช้ปุ๋ยเคมีมา ก็ข้าวก็ประสบปัญหา เพลี้ยแล้วก็ข้าวไม่ค่อยจะเจริญเติบโต แล้วก็มาใช้มีคนแนะนำมาให้ใช้ปุ๋ยเอสคลาสกับปุ๋ยนะปุ๋ยสกัด น้ำเอสคลาสก็ทำให้ข้าว มาใช้โดยไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคไม่ได้ใช้สารเคมี ทำให้ข้าวผมออกรวงเสมอ อย่างที่เห็นเนี่ยครับรวงมันใหญ่แล้วก็เสมอดีแล้วก็ออกเสมอกันทั้งแปลงเลยนะครับ แล้วก็ปัญหาที่เป็นเพลี้ยหลุม มันก็หายไปข้าวแตกกอขึ้นมาได้ผมคิดว่าปุ๋ยเอสคลาสเนี่ยเยี่ยมจริงๆครับผมอยากจะ เชิญชวนเกษตรกรที่ เสียค่าใช้จ่าย สูงๆและหันมากลับมาใช้ปุ๋ยเอสคลาสกับปุ๋ยสกัดน้ำ เพื่อลดต้นทุนการผลิต แล้วก็อย่างน้อย เราจะได้ช่วยแก้ปัญหาเศรษฐกิจของชาติได้ครับผมว่าปุ๋ยเอสคลาสเนี่ยเยี่ยมจริง
ของคุณมาลายตัวนี้ที่กี่ไร่ฮะ
4 ไร่กับ2 งานครับ
4 ไร่2 งานปลูกเงาะทั้งหมดกี่ต้นครับ
ครับ 105 ต้นครับ
ปลูก105 ต้น
ครับ
105 ต้นนี่ คุณมาหลายใช้ปุ๋ยเอคคาร์ดเนี่ยตั้งแต่ปีไหนครับ
ปี53ครับและปีนี้ปี2
ปีนี้ปีเข้าปีที่2แล้วก่อนที่ใช้ปุ๋ยเอคคาร์ดเนี่ย
ปีใช่ ครับ
ปกติเราใช้ปุ๋ยอะไรอยู่ครับ
ทั่วไปครับไม่ว่าจะเป็นทั่วไปที่เขาปุ๋ยเคมีทั่วไปไง
ใช้ปุ๋ยทั่วไป ตั้งแต่ปี51 52ที่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเอคคาร์ดนี่นะ
ครับ
ได้ผลผลิตนี่ จะประมาณเท่าไหร่ประมาณกี่ตัน
ประมาณสัก3 ตัน
อ๋อประมาณ3 ตัน
ครับ3 ตัน4 ตันก็เต็มที่แล้ว
ปี53มาใช้ปุ๋ยเอคคาร์ดแล้วผลผลิตเพิ่มไหมครับ
เพิ่มครับเพิ่มมา
เพิ่มเท่าไหร่ครับ
8 ตันครับ
จาก3 ตัน
จาก3 ตันเพิ่มครับ
เป็น 8 ตัน
ครับไม่น่าเชื่อยังว่าโอ้ผมยังงงอยู่เลย
ต้นขนาดนี้กี่ปีนะ
6 ปี 5 ปี 5 ปี5
6 ปี
ปี6 ปี
5 ปีในช่วงบำรุงต้นนี่ใช้ต้นหนึ่งประมาณกี่กิโล
ก็ประมาณกิโลกว่าๆนิดๆครับกิโลนึงส่วนมากจะกิโลนะผมจะใส่ไม่มากอาศัยใส่บ่อยไง
กิโลกว่าอยู่เหรอ อ๋อใส่บ่อย
ใส่ไปเรื่อยๆ
ใส่บ่อยคือใส่ยังไง
15 วัน20 วันอย่างเงี้ย 15 วันแล้วแต่
อ๋อแล้วแต่ ให้ปุ๋ยทางดินแล้วปุ๋ยน้ำนี่แล้วได้พ่นไหม
15 วันหนหนึ่ง
ปุ๋ยน้ำ15 วันหน
ครับผม5 ซีซี 10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับได้ประมาณนี้
อ๋อ
ก็โอเคนะป่าเพราะว่าปีนี้ใช้แล้ว ยาฆ่าแมลงผมแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะ
อ๋อยาฆ่าแมลงที่ไม่ใช่เลยลูกขนาดนี้เนี่ยถือว่าพอใจไหมที่ใช้
ปี พอใจครับปีนี้ติดสวยอย่างนี้ติดถือว่าไม่แน่นหนา
อืม
แล้วมันกระจายดีแล้วก็ลูกผมคาดว่าลูกโตแน่นอนปีนี้
อืม
เพราะปีที่แล้วผมไม่มีว่าคาดขายเลย
คาดว่าจะเก็บได้ประมาณวันที่เท่าไหร่เนี่ย
ประมาณ วันที่10 เมษายนน่าจะเก็บได้ครับ
10 เมษา
ครับผม
แล้วทุกปีนี่จะเก็บอยู่ประมาณนี้หรือว่าหลัง
หลังสงกรานต์ปีที่แล้วครับ
อ๋อทุกปีจะหลังสงกรานต์
ครับ ปีนี้ รู้สึกจะเร็วขึ้นมาประมาณ10 วันหรืออาทิตย์หนึ่งเนี่ย
เป็นรุ่นสอง
ครับผมแถบนี้จะเป็นต้นสองรุ่นสองแถบนั้นจะเป็นรุ่นแรก
เนี่ย ก็ขนาดนี้ถือว่าดกไหม
ดกครับดกเงาะถ้าเกิน15 ลูกไปดก ถือว่าดกสัก7-8 ลูกอะกำลังดี
กำลังดี
แต่นี่สลัดอีกครับ
ที่ใช้กระปุ๋ยเอ็ดคาร์เนี่ยที่ประทับใจอยากให้พูดว่าประทับใจในตรงไหน
ผมประทับใจตรงมันไม่น่าโตมันยังโตครับ
อ่า
ลูกไม่น่าจะโตดกก็ดกนะปีที่แล้วแต่ว่าปีนี้โอ้โหมันความขึ้นมามันโตได้ไง20
อ่า
วันจะเก็บนะครับ
อืม
โต ผิดปกติเลย
คือปกติเลย
อ๋อบอกว่ายังไงก็ไม่โตปีนี้มันจะโตขายถูกเขาบาท2
นะ
บาทไม่เป็นไรผมบอกคุยกับแม่บ้านแต่โอ้โหพอมันเริ่มเข้าเนื้อเริ่มมีสีนะ
เออ อืม อืม
โอ้โตไวผิดปกติมาก
เกี่ยวกับรสชาติเนี่ยหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยเอ็ดคาร์แล้วรสชาติเนี่ยแตกต่างไหม
หวานกรอบนะครับหวานกรอบ
รสชาติจะหวานกรอบใช่ไหม
ครับหวานกรอบครับหวานกรอบ
อืม
หวานแล้วก็เปลือกเขาจะ หนา
เปลือกจะหนา
หนาแล้วก็ไม่ช้ำง่าย
อืม
เหมือนเงาะสีทองเลยเงาะโรงเรียนเหมือนเงาะสีทอง
อืม อ่า
โอ้โหขนแข็ง
มันแข็ง
ขนแข็งครับขนแข็ง
อ่า
ยอมรับเลยขนแข็งมาก
อืม อยากจะฝากให้แนะนำให้ใช้ปุ๋ยเอ็ดคาร์ดว่า
ครับ
ใช้กับเงาะแล้วเป็นยังไงบ้าง
คือออกดอกหลังจากที่ได้ใช้ปุ๋ยน้ำไปแล้วประมาณ 3 เที่ยวนะ
ผม ว่าใช้ปุ๋ยเอสคาร์ดผมปุ๋ยเคมีก็ใช้มาเยอะแล้วลองเปลี่ยนมาใช้เอสคาร์ดดูทุกคนจะไม่ผิดหวังครับผมรับประกันได้ว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
หลังจากใช้ปุ๋ยน้ำและปุ๋ยเม็ดก่อนหน้านั้น ใช้ปุ๋ยเคมีมาแล้วก็ต้นจะโทรมมากคุณสมบูรณ์บอกว่า
อยากเชิญชวนแล้วเพราะว่าเราไม่ต้องพึ่งเคมีแล้ว ความคิดของผมคือไม่อยากจะพึ่งเคมี
เพราะว่าจะโค่นต้นทุเรียนแล้ว จึงบอกคุณสมบูรณ์ว่าไม่ต้องโค่น
ยาฆ่าแมลงก็ลดน้อยลงแต่ลุยมันก็
ทดลองปุ๋ยเม็ดของบริษัทเอสคาร์และก็ปุ๋ยน้ำเ
ชีวิตเราก็ ยืนยาว
ต่อไป
ผื่อที่จะฟื้นนะทีนี้คุณสมบูรณ์ก็เลยสั่งปุ๋ยเม็ดและปุ๋ยน้ำ
ขึ้นนะ และจะรวยนานๆคน ครับ
หลังจากมาใช้มา3เที่ยว กลับมาอีกเที่ยวหนึ่งเห็นออกดอกนอกฤดู ตรงนี้ทีนี้ไม่ใช่ว่าเป็นแต่ต้นเดียวนะคือมันเป็นทุกต้นเลยปีแล้วคุณสมบูรณ์บอกว่าสวนทุเรียนสวนนี้เขาขาดทุน
วันแรกที่ผมเอา ปุ๋ยน้ำอินทรีย์ มาฉีดพ่น วันแรก
ไปประมาณ 4-5 แสนบาททีนี้ทางบริษัทเขาก็บอกว่า
วันที่ 28 เมษายนส่วนปุ๋ยเม็ดเนี่ยผมจะมาหว่าน
ถ้าไม่ดีเขาจะโค่นออกก่อนที่จะเข้ามาตอนนั้นนะใบอะนะ
วันที่ 22 เมษายน
จะไม่สวยเลยแล้วก็
พอผมมากรีด
เหลือแต่จะเหลือเป็นก้านแล้ว
วันที่ 30 เมษายน
ทีนี้บอกให้คุณสมบูรณ์มาใช้หลังจากที่ได้ใช้ปุ๋ยน้ำได้ปุ๋ยเม็ด
รู้สึกว่า น้ำยางมันออกดีแล้วก็ออกดีขึ้นเรื่อยๆน้ำยางเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งแต่ก่อนนี้
ใบก็จะ สวยขึ้น อันนี้อีกต้นหนึ่งนะ ออกดอกนกให้ดูด้วยอ่ะ
ยางต้นนี้เนี่ยมันกรีดไม่ออก มันยางหน้าตายตอนนี้รู้สึกว่า ได้ขึ้นมาเกือบครึ่งจอกแล้วนะครับส่วนต้นที่สมบูรณ์ก็ให้ปริมาณน้ำยางเพิ่มขึ้น
เจ้าของคนนี้เขาดีใจเขาบอกว่า เขา ประทับใจปุ๋ย เอ็ดคัสมาก ทางหุ้นส่วนที่
80 ถึง 100% ก็ว่าได้นะครับแต่ก่อนนี้มันจะได้อยู่ระหว่าง
ภูเก็ตเขาบอกว่าเขา จะไม่เปลี่ยนปุ๋ยแล้วก็จะใช้
30 ลิตรแต่ปัจจุบันนี้จะได้อยู่ที่
ปุ๋ยน้ำของบริษัทเอ็ดคัสและปุ๋ยเม็ด
60 ลิตรขึ้นครับ
เมื่อก่อน
น้ำยางมันจะเริ่มออกดีตั้งแต่
นะ สวนนี้ ถูก
ต้นเดือนพฤษภาแต่ก่อนนี้
เชื้อไฟทอปธอร่าลงทำให้ต้นเสียหายเยอะ
ยางออกดีมันจะเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ
หลังจากนั้นก็ได้เปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยของ
พอเริ่มกรีด
เอสคาร์
น้ำยางออกเหมือนกับหน้าหนาวเลยน้ำยางออกเยอะ
ตั้งแต่นั้นมาก็
แล้วก็ความเข้มข้นของน้ำยางก็ดีมาก
การใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีด
ขายได้เปอร์เซ็นต์ดีนะครับ
ประมาณ 5-6 ครั้ง
หลังจากใช้ปุ๋ยเม็ด
รู้สึกว่าสภาพ
อินทรีย์เอ็ดคาร์ด
ต้นก็สมบูรณ์ขึ้น
แล้วก็ปุ๋ยน้ำ
ซึ่งดูจากได้จากต้นที่ว่า
ฉีดพ่น ซึ่งผมจะให้ ปุ๋ยน้ำเนี่ยผมจะฉีดพ่น
ทั่วๆไป อันนี้ได้เก็บได้แล้วหนึ่งรุ่น
ทุก 7 วันนะเดือนแรก
รู้สึกว่ารสชาติก็ดีกว่าเดิมเยอะ
นี้ทุก7 วัน พอเดือนถัดมา
เนื้อแห้ง
ค่อยเป็นทุก10 วันนะครับตอนนี้ผมจะ
รสหวานมัน
ทดลองกรีดให้ดูนะฮะขณะนี้เป็นเวลา
รู้สึกว่าตั้งแต่ใช้ปุ๋ยนี้ ปุ๋ยของเอสคาร์
บ่าย2 โมงพอดีตอนกลางวันนะผมกรีดมาแล้วติดต่อกัน2 วัน
เมื่อก่อนไม่เคยปรากฏว่าใบมันจะใหญ่อย่างนี้นะ
วันนี้เป็นวันที่ 3เราคอยดูน้ำยางนะครับผมจะกรีดให้ดู
ตอนนี้ดูใบ มันใหญ่กว่า เดิมไม่ ลูกเนี่ยลูกที่ออกมา ปรากฏว่าลูกมันออกสีเขียว
ดูน้ำยางนะ
ถ้าสีเขียวนี่
ผมดึงมีดไม่ทันแล้วมันไหลอาบมีดเลย
คุณภาพมันจะดีราคามันจะดีขึ้น
ครับ เนี่ย ผลผลิตของปุ๋ย อินทรีย์
เป็นชาวไร่
เอ็ดคาร์ด
เขต8ของ
นะครับ
ที่โรงงานน้ำตาลเกษตรไทยครับ
ก็รู้สึกว่า
บ้านเลขที่ 72หมู่ 3ตำบลยางหนอนอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี
เยี่ยมจริงๆครับปุ๋ยอินทรีย์ เอ็ดคาร์ด เชื่อถือได้ครับมั่นใจได้และผมการันตีให้เลยว่า
แล้วตอนนี้ผมได้ขยายลูกไร่ไปยัน
ใช้ได้ดีจริงๆครับ
ลพบุรี แถวโคกเจริญอ่ะ 2,000 กว่าไร่ ก็ได้ใช้เอ็ดคาร์ดเนี่ยปีที่แล้วก็เอาไป20 กว่าตันก็เมื่อมกราเนี่ย ทีนี้ก็เอาไป ลงในนนท์ก็ดีนะ น้ำหนักก็ดี41ก็ดี
มาทำสวนทุเรียน
มันขึ้นบอร์ดตลอดตอนนี้
ได้
ทุกเดือนนะ
สองปีปีแรกใช้
ตอนนี้ถึง 15 จุดกว่า
ปุ๋ยเคมีทั่วไป
ตอนนี้ที่ขึ้นอยู่ที่เขต8
ผลผลิตออกมาไม่ค่อยจะเท่าไหร่ครับ
นี่ก็ แปลงนี้ ที่สุพรรณนี่ผมก็
พอดีมีคนมาแนะนำให้ใช้ของ
ตัดไป 2 ครั้งเลยนะ
เอ็กคาร์ดปุ๋ยเม็ดแล้วก็ปุ๋ยน้ำ
ปีนึงก็เกือบ30 ตัน
ก็เลยทดลองใช้ดู
ต่อไร่ ที่ตัดไปแล้วต่อไร่
รู้สึกว่ายอดมาดีลูกมาดีแล้วก็
ก็ได้ดีนะตอนแรกผมก็
ใบเขียวใบใหญ่ขึ้น
ลองก้นหลุม
ใบเป็นมันนะครับแล้วก็
แล้วก็พอพวนก็ใส่อีกครั้งหนึ่ง
ลูกติดเยอะมาก
แล้วทีนี้ก็ไม่ได้ใส่อีกเลยก็ฉีดแต่ปุ๋ยน้ำ
เอ่อ พอ พายุเข้ามาช่วงที่ผ่านมารู้สึกว่า ของสวนอื่นเขาจะร่วงกันเยอะแต่ของผมจะร่วงน้อยมากครับผลผลิตยังอยู่เพราะ ขั้วรู้สึกว่าขั้วทุเรียนจะเหนียวขึ้น สภาพต้นจะดีขึ้น กว่าใช้เคมีทั่วไป ครับก็ อยากจะเชิญชวนชาวสวน พี่น้องทั่วไปนะครับเกิดถ้า ยังไงก็มาลองใช้ดูได้ครับและจะติดใจครับปุ๋ยคัดเยี่ยมจริงครับ
ได้มีคนมา แนะนำให้ใช้ปุ๋ยเอสคาร์ด แล้วก็ ผมเอามาใช้ได้ดีมาก แล้วก็มี ยาน้ำ มาฉีด <coughs> ดอก รู้สึกว่าดีมากดก ผมเก็บไป10 กว่าเที่ยวแล้ว
อ๋อได้